สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มกับรายการเคลมได้ป่ะนะครับ ผ่าน Facebook Page ของทางกรุงศรีออโต้หรือผ่านช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการเคลมได้ป่ะด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ วันนี้มีความสำคัญมากครับในเรื่องของการประกันภัยรถยนต์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งภายในรถนะครับ สิ่งที่มีความสำคัญนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งภายในรถเนี่ยจะมีความสำคัญในเรื่องของการประกันภัย ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม เมื่อเกิดความเสียหายจากอุบัติเหตุแล้ว สามารถเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันภัยได้หรือไม่นะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ตกแต่ง หากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ตกแต่งนั้น เราไม่ได้แจ้งให้บริษัทผู้รับประกันภัยทราบ เราไปตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมภายหลัง หากเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว บริษัทผู้รับประกันภัยเขาไม่คุ้มครองนะครับ อยากให้ทุกท่านเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องอุปกรณ์ตกแต่ง แต่ถ้าอุปกรณ์ตกแต่งนั้นได้รับการติดตั้งมาจากโรงงานผู้ผลิต หรือศูนย์จำหน่ายรถยนต์ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุปกรณ์ตกแต่งนั้น ก็ยังคงได้รับการคุ้มครองครับ เพราะเราทำประกัน ตอนที่เราทำประกันนั้น ศูนย์จำหน่ายรถยนต์หรือโรงงานผู้ผลิตได้มีการติดตั้งมาให้ตั้งแต่ต้นแล้ว เมื่อเกิดความเสียหายในอุปกรณ์ตกแต่ง ซึ่งเราได้รับแคมเปญนะครับ จากศูนย์จำหน่ายรถยนต์ ออกรถยนต์ เขาแถมอุปกรณ์ตกแต่งให้ ดังนั้นเมื่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้น ในสัญญาประกันภัยก็จะคุ้มครองให้ครับ เพราะในขณะทำประกันภัยนั้น อุปกรณ์ตกแต่งนั้นได้มีการติดตั้งไว้ก่อนทำประกันภัย ซึ่งเมื่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้นต่อตัวรถ อุปกรณ์ตกแต่งนั้น ก็ยังคงได้รับการคุ้มครองครับ นี่คือความสำคัญนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่ง ดังนั้นท่านใดนะครับ ที่ไปติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งภายหลังจากการทำประกันภัยแล้ว อยากขอให้ทุกท่านเห็นความสำคัญนะครับ ในเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ขอให้ทุกท่านแจ้งแก้ไขสลักหลังให้บริษัทประกันภัยเขารับทราบว่าเราได้มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม ไม่ว่าเราจะไปติดสปอยเลอร์ กันชน หรือไปติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งเครื่องเสียงเพิ่มเติม ติดตั้งล้อแม็กเพิ่มเติม ติดตั้งอุปกรณ์ใดๆก็ตามนะครับ ที่ทำให้เราชื่นชอบในเรื่องของการใช้รถเพิ่มเติม ก็ควรจะแจ้งให้บริษัทผู้รับประกันภัยเขารับทราบด้วยนะครับ ถ้าเราไม่แจ้งเมื่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้น บริษัทประกันภัยเขาจะปฏิเสธความรับผิดชอบในอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่จะไปติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่ง ก็ควรจะติดต่อตัวแทนนายหน้า ให้มีการแจ้งแก้ไขเพิ่มเติมสลักหลังให้มีความคุ้มครองในอุปกรณ์ตกแต่งด้วย เพราะค่าเบี้ยอุปกรณ์ตกแต่งที่เพิ่มเติมนะครับก็ไม่ถือว่ามาก นะครับถ้าเราได้ขยายความคุ้มครองเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งเมื่อเราเสียค่าเบี้ยไม่มากแต่ความคุ้มครองนั้นเราจะได้ประโยชน์มากกว่าก็อยากให้ทุกท่านเห็นความสำคัญนะครับในเรื่องของการประกันภัยโดยเฉพาะอุปกรณ์ตกแต่งที่ทำให้รถเราดูดีสวยงามขึ้นแต่เมื่อเกิดความเสียหายแล้วเราก็อยากได้รับการคุ้มครองถ้าเราอยากจะได้รับการคุ้มครองถ้าเราติดตั้งภายหลังจากการทำประกันภัยก็ขอให้แจ้งแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะครับเพื่อจะได้รับการคุ้มครองในอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับในเรื่องของท่านที่ติดตามชมรายการเคลมได้ป่ะเราจะมีเนื้อหาสาระที่ดีๆนะครับในเรื่องของการประกันภัยเมื่อเกิดความเสียหายเกิดขึ้นต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกแล้วรวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวรถเราแล้วบริษัทประกันภัยเขาจะปฏิเสธความรับผิดชอบได้หรือไม่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นบริษัทประกันภัยจะคุ้มครองหรือไม่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับความเสียหายเรื่องของตัวรถนะครับผมจะนำในเรื่องเนื้อหาสาระที่มีความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการประกันภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวรถเราแล้วมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นแล้วบริษัทประกันภัยจะปฏิเสธได้หรือไม่ถ้าบริษัทประกันภัยปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ด้วยเงื่อนไขอะไรเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากครับสำหรับรายการเคลมได้ป่ะผ่านช่องทาง Facebook Page ของทาง PC Auto นะครับขอบคุณมากนะครับที่ทุกท่านติดตามชมรายการเคลมได้ป่ะทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มและเราจะกลับมาพบกันใหม่กับเนื้อหาสาระที่มีความสำคัญเรื่องของการประกันภัยรถยนต์สำหรับคืนนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ